สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SpS Channel นะคะ กับเกมฮิตติดเกมนะ ตอนที่ สามร้อยสี่ แล้วนะจ๊ะ มาครั้งแรกตั้งค่าแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามันแจ้งอะไรก็ไม่รู้ในเกมนะ เลยเด้งออกไปเลย <laughs> งง ก็เลยเข้าใหม่นะคะ ก็เลยมาช้าไปนิดนึงนะคะ สวัสดีครับน้องดิว สวัสดีจ้า ลูกเทพ <laughs> ลัคกี้เกมเมอร์ เจ้าดิวน่ะ <laughs> วันนั้นไม่โกรธนะ โดนเตะออกอะ เตะแล้วนึกว่าจะเข้ามาใหม่ ที่ไหนได้ ไม่เข้ามาซ้ำ <laughs> ขอเข้าอีกได้นะ เพราะว่าเห็น เอ่อ อะไรนะ เห็นเงียบนิ่ง ถามแล้วไม่ตอบมาอยู่หน้าล็อบบี้ อะไรเจ้ามาร์ค หายไปนานยังไง <laughs> หายไปนานจังได มาแล้วนี่เด้ ก็เสาร์อาทิตย์ไง <laughs> หยุดเสาร์อาทิตย์ อ่ะ สังเกตอะไรไหม มีความรู้สึกว่าพูดโอเคขึ้นนะคะ เพราะว่าพักผ่อนเต็มที่ แต่ว่าก็ อาทิตย์จันทร์นะ ติดงานรีดผ้าแบบมาราธอน เหรอ <laughs> ซะงั้น เห็นเงียบไม่คุยนะสิ <laughs> แม่ก็เงียบไปเลย <laughs> เจองานรีดผ้าวันอาทิตย์กับวันจันทร์ มาราธอนเลย เป็นแม่บ้าน <laughs> ทำทุกอย่างจริงๆ อ่ะเตรียมพร้อม คอมเครื่องนึงก็แบบไฟติดนะ แต่จอดับ เพราะมันเปิดทั้งวันตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะ <laughs> น็อก <laughs> มาเด้อ ตอนที่ สามศูนย์สี่ แล้ว ร่วมแจมได้นะ วันนี้ก็ตรงกับวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็วันชาติด้วยนะ ต้องใช้คอมอีกเครื่องนึงแบบมันก็ช้าๆเออเอออืดๆอะเนาะเครื่องนึงอะ <laughs> แบ่งกันก็แล้วกัน <laughs> เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ สามช่องทางเลยนะ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch จ้า มา เครื่องหนึ่งต้องแบ่ง แบ่งเลยนะ แบ่งหน้าจอ เปิดทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube โอเค อ่ะ รับของตัวละครประจำเดือนนะคะ ได้รับแล้ว อ่ะ เหลือหนึ่งนาที รอเลยจ้ะ เดี๋ยวเรียกนะ ถ้าไม่เรียกก็ ถ้าทีมไม่เต็มนะ ก็ ก็ขอเข้าได้นะครับ <laughs> แจ้งเตือนตลอดเลยตรงเนี้ย อ่ะ ดูแคลน ให้กำลังใจแคลนนะคะ สาม อันดับสาม อยู่อันดับสามพันสอง <laughs> โหมดบิดได้สอง เข้าไปดูซิ อ่า ได้อันดับที่สามนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนาะ <laughs> หัวแคลน อ๋อ พี เอส ที มาคอต เออ ตอนนั้นน่าจะเป็นสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่สุ่มทีมเจอคนในแคลน <laughs> เราก็ยังว่าอยู่ คุ้นๆ มา ขอเข้าได้นะ อะไรหลุดครับดิว อ่า รับของแป๊บ ส่งของให้เพี้ยนก่อน ใครเปลี่ยนชื่อ โอ้ จำบ่ได้ดอกไผ่เป็นไผ่นี่ อะไรก็ไม่รู้ โอเครับรางวัล ส่งของให้เพื่อนแป๊บ อ่ะ เข้าห้อง ใครนี่ ชื่อไม่โชว์ ชื่อไม่แสดง ไปนี่ ไปนี่ วันปิยะไตรสูตร ผมเองเหรอที่เชิญในเกมเมื่อกี้เนี่ย
มากับยายปูหัวข้อ
แปว <laughs> ดูลูกชาย วันปิยะไตรสูตรมันไม่ มันไม่โชว์ชื่ออะ ขอเข้าห้องใหม่นะ เพราะว่า stream ก็ต้องนะ <laughs> ต้องเป็นหัวนิดนึง <laughs> เพราะมันจะได้ควบคุมนู่นนี่นั่นได้นะคะ เอ้า เจ้าบุญหมดทำไมไม่มา เจ้าดิว เจ้าดิว เจ้าดิวมาแหม่ <laughs> เจ้าดิวไปใส่เจ้าดิว
โอเคละ